กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียวไปเทียวมานะครับ วันนี้ผมกำลังจะทำการทดลองกล้องติดหมวกนะครับของ AUSEK AT-Q สามห้า ซี นะครับ พอดีผมเพิ่งแปลงไมค์มา เป็นแปลงไมค์ไมค์นอกนะฮะ ติดกับหมวกกันน็อก ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไง แล้วภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า พอดีผมมีสองตัว ผมแปลงมาสองตัวคือ AUSEK AT-Q สามเจ็ด ซี กับ EKEN H หก S นะครับ นี่เลยเจ้า EKEN H หก S นี่ตัวนี้ ผมยังไม่ทำการลองนะ ตอนนี้ลองของ AUSEK ก่อนนะครับ ไม่รู้เสียงเป็นไงบ้าง ปิดชิวหมวกอยู่นะฮะ ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับแหมบรรยากาศตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะฮะ เดี๋ยวเราจะพูดกันไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะเสียงเป็นไงบ้าง เสียงรอบข้างเป็นไงบ้างนะครับ ไมค์จะช็อตหรือเปล่า แต่ผมได้ลองมาแป๊บนึงแล้วแหละ น่าจะโอเคอยู่นะ อ่า ตอนนี้เรากำลังทำการหาร้านกาแฟซื้อนะฮะ ซื้อกาแฟกินหน่อยนะตอนเช้าๆ ไม่เช้าเลยครับ นี่มันเที่ยงแล้ว ช่วงนี้เพื่อนๆก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสตลอดเวลา เวลาไปไหนมาไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนติดกันรายวันเลยนะ วันรายวันวันละพันนะฮะ แล้วก็มีเสียชีวิตบ้าง เป็นบางรายนะฮะ งดสังสรรค์ก่อนนะช่วงนี้ ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย อยู่บ้านว่างๆก็ไม่มีอะไรทำ ก็เลยเอากล้องมาแกะเล่นนะฮะ บางทีมันเหงาอะฮะ อยากจะไปนู่นไปนี่ก็ไปไม่ได้ครับ แฟนบ่นฮะ มันจะไปทำไม อย่างงุ้นอย่างนี้เชื้อนู่น เยอะแยะไปหมด ผมก็เลยเอ๊ะตัดสินใจผมไม่ไปไหนดีกว่า อยู่แต่บ้านดีกว่าครับ บางทีการอยู่บ้านมันก็ทำให้น่าเบื่อได้นะฮะ ตอนนี้เราเทสไมค์ในตัวกล้องของ AUSEK นะครับผม ในความละเอียดของ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ ผมไม่อยากเช็คมากไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้แค่สเปคแค่นี้นะฮะ เพราะว่ามันสะดวกกับการตัดต่อ แล้วก็ forward ภาพลง YouTube นะครับ เพราะว่าถ้าใช้มากกว่านี้มันจะยาก และคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำกัน ถ้าจะเป็นภาพสวยๆเนี่ย ต้องขึ้นกล้องระดับ ระดับหลักหมื่นนะฮะ แต่คือว่าตอนนี้ร้านกาแฟที่ผมจะกินนะมันอยู่ไหนเนี่ย ถึงร้านกาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราซื้อกาแฟกันก่อน แล้วเราเดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนเป็น EKEN เอช หก เอช นะครับ เอาเนสกาแฟหวานน้อยครับ ครับผม
I remember everything and how
อ่า ฮัลโหลครับ ตอนนี้ผมได้ซื้อกาแฟแล้วนะครับ ผมได้เปลี่ยนกล้องเป็น EKEN เอช หก เอส แล้วนะครับผม ตัวที่แปลงไมค์เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ test เสียงด้วย test กล้องด้วยนะครับ ไม่รู้ได้ยินไหม ความละเอียดของวิดีโอเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ เสียงที่เข้ากล้องไม่รู้จะแตกไหม โอเคไหม เดี๋ยวเราดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะพูดกันไปเรื่อยๆเหมือนเดิม สวัสดีครับทุกคน ได้ยินเสียงผมไหมอ้าว รถผ่านนะครับ ตอนนี้เราได้ซื้อกาแฟเรียบร้อยแล้ว เรากำลังเดินทางกลับนะครับ เราจะได้ไปตัดต่อวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะว่าทั้งสองตัวเนี่ยภาพเป็นไงเสียงเป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ จะได้ไปเทสเสียงกันนะฮะว่าเสียงเป็นไงบ้าง เบื้องต้นของ EKEN เอช หก เอช เนี่ยผมใช้มานานแล้ว แต่คุณภาพเสียงเนี่ยมันยังไม่โอเคนะฮะ พอดีไปได้ความรู้ใหม่เรื่องอ่า เรื่องไมค์กล้องนะฮะ เปลี่ยนไมค์กล้องมาใหม่ทำการเปลี่ยนหัวคอนเดนเซอร์ใหม่นะฮะให้เล็กลงนะครับ เพราะว่าไมค์กล้องโดยทั่วไปเนี่ยที่ผมซื้อมาของอะไรดากี้ดาจี้เนี่ยฮะแปดสิบเก้าบาทเนี่ยคอนเดนเซอร์หัวไมค์เนี่ยมันใหญ่นะครับ พอๆกับอ่าไมค์ของ BOYA เอ็ม วัน นะฮะ ผมก็ซื้อมาแล้ว หัวคอนเดนเซอร์มันใหญ่แล้วคันนี้พอมันรับเสียงได้ไวรับเสียงได้ไวกว่าเดิมเนี่ย มันทำให้เสียงแตกนะฮะ ก็เลยต้องศึกษาหาเปลี่ยนหัวคอนเดนเซอร์ mic หัวไมค์เนี่ย ให้มันเล็กลง เพื่อที่ว่าจะได้รับเสียงเบาลงแล้วก็เสียงจะได้ไม่แตกนะครับ แต่ว่าปัญหาพวกนี้จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าอยากจะได้จริงๆเลยที่แบบว่าคุณภาพเสียงด้วยแล้วก็ ภาพดีด้วยเนี่ย มันก็ไม่พ้น GoPro แต่ว่าคนอย่างผมเนี่ย ผมอยากได้แบบว่าเออราคาไม่แพงมาก สามารถแปลงได้ทุกอย่างตอบโจทย์ของผมนะฮะ โจทย์ของผมก็มีอยู่ว่าหนึ่ง กล้องของผมเนี่ย เสียงต้องดี ภาพกันสั่นได้ แล้วก็ สามารถต่อแบตชาร์จได้ตลอดนะฮะ พูดง่ายๆเลยคือว่า ต่อไมค์ไปด้วยชาร์จแบตไปในตัวด้วยพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยโจทย์ของผมมีแค่นี้ครับ เพราะว่าถึงเวลาแล้วเนี่ย ผมไม่ ไม่ ไม่สามารถที่จะแบบว่า เอ้ย เรามาเปลี่ยนแบตได้ตลอดเวลานะฮะเดี๋ยวไม่ก็มานั่งเปิดปิด จะถ่ายที่เปิดที่อะไรอย่างเงี้ยเสียเวลาผมครับ ผมชอบแบบ long shot ยาวๆไปเลยนะครับผม โอเค ผมถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวไฟล์จะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามใน YouTube นะครับ